สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ เอ่อ คลิปนี้นะคะจะพาชม เอ่อ บริเวณรอบเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ก็พอมีโอกาสได้ไปนะคะ ก็อดไม่ได้ที่จะจัดทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะ ซึ่ง เอ่อ อาจจะเป็นไปได้นะคะ ถ้าท่านผู้ชมมีโอกาสได้ชม ไม่ค่ะ ได้เดินทางเข้าไปในจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ก็จะอยากให้หาโอกาสได้ไปชมนะคะ สถานที่แห่งนี้นะคะ ก็เป็นสถานที่ที่เรียกว่าหอโหวดนะคะ แล้วก็บึงพลาญชัยที่ใหญ่นะคะ ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่ารอบๆหอโหวดแล้วก็บึงพลาญชัยนี้มีอะไรบ้างนะคะ ที่เอ่ออยากจะนำเสนอแล้วก็อยากจะให้ผู้ชมท่านผู้ชมนะคะ ได้ไปพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็ไปเดินเล่นนะคะ แล้วก็ไปสักการะ เอ่อ บริเวณรอบๆนะคะ ของ เอ่อ หอโหวตเรานะคะ หอโหวดนะคะ ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะและนี่เป็นบึงพลาญชัยนะคะ <coughs> บึงนี้นะคะใหญ่มากเลยนะคะ อยู่ติดกับหอโหวดนะคะ แต่ว่าณขณะนี้เนี่ยเรายังไม่เห็นหอโหวดนะคะ เพราะว่าจะพาชมรอบๆของบึงพลาญชัยก่อนนะคะกว้างใหญ่มากเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็น จะเป็นรอบๆบึงนะคะ รอบๆขอบๆอะนะคะ ซึ่ง เอ่อ ตรงนี้ก็จะมี เอ่อ ผู้คนนะคะ เอาอาหารปลานะคะ ก็ซื้ออาหารปลาอยู่แถบตรงนี้ค่ะ จะมีพ่อค้าขายอาหารปลานะคะ แล้วก็จะ จะเป็นขนมปังนะคะ แล้วก็จะเอาไปโยนให้ปลาแบบนี้ค่ะ ซึ่งจะ จะ เอ่อ ปลาเนี่ยค่ะ จะเป็นปลาของ เรียกเป็นปลาตะเพียนนะคะ ตัวใหญ่มากเลยอะค่ะ แล้วก็เยอะด้วยนะคะ พอเราโยน เอ่อ ขนมปังให้อย่างนี้ค่ะ เขาจะว่ายมาอย่างกระทันหันเลยนะคะ น่ารักมากเลยอะค่ะ เหมือนเป็นการได้ทำบุญไปด้วยอะนะคะส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น เอ่อ พระพุทธรูปนะคะ สำหรับสักการะบูชา แล้วก็ผู้คนในจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ก็จะพากันมาพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ร่มรื่นดีมากเลยนะคะ ตรงนี้เป็นต้นไทรนะคะ กิ่งก้านสาขานี่แผ่ออกมากว้างเลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะนอนพักผ่อนหย่อนใจได้นะคะ พาครอบครัวนะคะ บางคนก็จะเป็น เอ่อ ห่อข้าวห่อน้ำนะคะ กับข้าวมานั่ง เอ่อ เล่นกันนะคะ พาลูกๆหลานๆมาเล่นกันเลยนะคะ สบายใจนะคะ บางคนก็เช้าๆก็จะมาวิ่งออกกำลังกายนะคะ จะมีถนนบริเวณออก เอ่อ วิ่งออกกำลังกายได้อย่างดีเลยนะคะ และท่านผู้ชมนะคะที่เดินทางมาที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ก็อย่าลืมเข้ามาชมนะคะ อยากมาพักผ่อนหย่อนใจก็สามารถที่จะมาที่หอโหวดแล้วก็บึงพลาญชัยได้เลยนะคะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นวัดใหญ่นะคะ อยู่รอบ อยู่ข้างนอกของบึงพลาญชัยนะคะ ก็ไม่ไกลนะคะ แล้วแจ็คก็เดินรอบเลยนะคะ รอบ เอ่อ เพื่อที่จะ ชมนะคะ แล้วก็ถ่ายทำคลิป แล้วก็หลังจากนั้นจะไป ที่วัดแห่งนี้เมื่อกี้นะคะ ส่วนนี้นะคะจะให้ชม เอ่อ บรรยากาศของหอโหวดนะคะ ซึ่งตอนนี้จะถ่ายทำอยู่ข้างนอกอยู่นะคะ ก็ถ้ามองเป็นแต่ไกลจะเม็ดจะเป็นเหมือนโหวดนะคะ โหวดที่ใช้ในการ เอ่อ ทำเป็นเสียงดนตรีนะคะ ซึ่งเพราะมากค่ะ ส่วนนี้ก็คือเข้าไปชมวัดเมื่อกี้แล้วนะคะ ที่จะให้ชมก่อนหน้านี้ค่ะ เป็น รูปวัดอะนะคะ ข้างในจะเป็นโบสถ์กว้างใหญ่มากเลยนะคะ โบสถ์ใหญ่แล้วก็สวยงามมากเลยนะคะ จะก็ได้ชมรอบๆนะคะ แล้วก็ อ่า ถ่ายคลิปมาให้ชม นี่ค่ะ จะขึ้นบนหอโหวตแล้วนะคะ หอโหวตนี้นะคะ จะมีประมาณ สามสิบห้า ชั้นนะคะ เราสามารถที่จะชมรอบๆนะคะ ของจังหวัดร้อยเอ็ดได้เลยนะคะ สูงมากค่ะ ใครที่ กลัวความสูงนะคะ ขึ้นไปก็จะ ขาสั่นนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ขึ้นไปนะคะ ไม่ได้ใช้บันไดนะคะ เป็นลิฟต์ค่ะ นะคะ สามารถขึ้นไปชมได้ อ่า สะดวกสบายมากเลยนะคะ อยากให้ชมรอบๆของจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เห็นชัดเลยนะคะ นี่ค่ะ บึงพลาญชัยในแนวสูงนะคะ สวยค่ะ ท่านผู้ชมที่ชอบชม เอ่อ เมืองในแนวอย่างนี้นะคะ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ก็จะเป็นจังหวัดหนึ่งที่ มีสถานที่ขึ้น เอ่อ หอโหวด แล้วก็ให้ ให้เราได้ชมรอบๆเมืองแบบนี้เลยนะคะ เห็นรถไหมคะ เล็กๆอยู่ข้างล่างอะค่ะ นี่ก็จะเป็นดนตรีนะคะ อยู่ อยู่ในวัดนะคะ ดนตรีแบบพื้นบ้าน พวกนักเรียนนะคะ ก็จะพากัน เอ่อ เล่นดนตรีนะคะ แล้วก็จะ มีการเต้นนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่รับชมค่ะ